ไปต่อที่อุบัติเหตุบนท้องถนนที่จังหวัดฉะเชิงเทรากันหน่อยนะคะเมื่อคืนนี้ช่วงเวลาประมาณสัก2 ทุ่มเนี่ยค่ะรถกระบะที่รับส่งคนงานก็ไปรับคนงานแต่ปรากฏว่าเสียหลักพลิกตะแคงนะคะก็เทกระจาดทำให้คนงานได้รับบาดเจ็บถึง13 คนในจำนวนนี้บาดเจ็บสาหัส4 คนค่ะ
อุบัติเหตุหมู่นะครับ เป็นแรงงานนะครับ เดินทางจากชลบุรีมาถึงแยก บ้านหนองใหญ่นะครับ
พลิกตะแคงในสภาพนี้เลยนะคะโดยที่เกิดเหตุอยู่บนถนนสายหนึ่งก่อนที่จะถึงวัดหนองใหญ่ในอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะไปเจอรถกระบะคันหนึ่งพลิกตะแคงอยู่ข้างถนนสภาพพังเสียหายและที่สำคัญเจอผู้บาดเจ็บ13 คนนอนเกลื่อนถนนเลยนะคะในจำนวนนี้เนี่ยแบ่งเป็นคนงาน9 คนที่บาดเจ็บที่ศีรษะแตกแขนขาหักเป็นแผลถลอกฟกช้ำตามลำตัวค่ะแต่ว่าอีก4 คนเนี่ยอาการค่อนข้างสาหัสขาหักแล้วก็ศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำอุปกรณ์บล็อกคอแล้วก็ช่วยผู้บาดเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลท่าตะเกียบนะคะ นี่สอบถามคนขับรถกระบะก็ยอมรับเสียงอ่อยๆล่ะค่ะว่าเขาเนี่ยดื่มเครื่องดื่มมานิดหน่อยแต่ไม่ยอมบอกนะคะว่าไอ้นิดหน่อยเนี่ยดื่มเบียร์หรือว่าเหล้ากันแน่โดยก่อนเกิดเหตุก็มีคนว่าจ้างขับรถไปรับคนงานที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีอ้างว่าพอขับมาถึงจุดเกิดเหตุที่ฉะเชิงเทราตรงนี้แหละระหว่างทางมีหมาเนี่ยวิ่งตัดหน้ารถด้วยความตกใจค่ะเขาก็เลยหักพวงมาลัยหลบก็ทำให้รถนั้นเสียหลักพลิกตะแคงหลายตลบไปตกลงข้างทางก็ทำให้คนงานได้รับบาดเจ็บดังกล่าวค่ะ
ลุงมาจากไหนกัน
มาจากศรีราชา
ไปทำอะไรมา
ไป ถ่ายสินค้าเรือ
ขายสินค้าเรือ แล้วจะกลับบ้านที่ไหน
ท่าตะเกียบ
บ้านอยู่หมู่บ้านอะไร
หมู่21
หมู่21หนองคอก แล้วตอนลงเนี่ยเราหลับในหรือยังไง
ไม่หลับหมาวิ่งผ่าน
หมาวิ่งผ่าน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อได้ดื่มมาไหม เอาขอความจริง
ไอ้ผม
ยอมรับไม่จับ
จะกินแต่ว่าหมาวิ่งผ่านมาแล้วเด็กมันดึงพวงมาลัยผม
อ๋อเด็กมันดึงพวงมาลัยเนาะโอเค
ไหม
ดื่ม
อึ้งไปนิดนึง
ยอมรับว่าดื่มแล้วอ้างว่าเนี่ยหมาตัดหน้ารถนะครับเอาอีกเหตุหนึ่งคุณผู้ชมครับไปที่ทางรถไฟหนองแดช่วงเข้าเขตตำบลนาคาอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีครับนะเป็นทางรถไฟนะต้องส่องไฟหน่อยเพราะว่ากลางคืนแล้วนะครับพอไปตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่าเจอชิ้นส่วนมนุษย์อวัยวะเนื้อสมองเนี่ยเกลื่อนทางรถไฟเลยขวดเหล้าแตกด้วยเบื้องต้นคาดว่าศพที่พบเนี่ยเป็นผู้ชายนะมีผิวคล้ำแล้วก็มีลายสักเนี่ยเต็มแผ่นหลังเลยครับ
ค่ะ ระหว่างที่ทางเจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบตามหาว่าคนตายเป็นใครปรากฏต่อมามีชื่อนายสถาพรเป็นชาวอุดรธานีละค่ะสันนิษฐานว่าก่อนเกิดเหตุมานั่งดื่มเหล้าอยู่บนรางรถไฟ ไม่ยอมไปดื่มตรงอื่นเนาะ ดื่มตรงรางรถไฟคุณผู้ชมคะจากนั้นเผลอหลับทีนี้พอรถไฟเนี่ยแล่นมาถึงคนขับรถไฟเขาก็มองไม่เห็นก็แล่นมาเหยียบเต็มๆเนี่ยแหละค่ะจนกระทั่งเขาเสียชีวิตค่ะที่ในสภาพที่ต้องบอกว่าโอ้โหร่างนี้แหลกเลยนะคะ
ครับก็ต้องเตือนเน้นย้ำแหละนะครับเรื่องของการที่จะหาที่พักผ่อนหย่อนใจบางคนบอกต้องการจะมาทิ้งอารมณ์นะมาปล่อยวางมาพักผ่อนชิลๆแต่จุดที่เราจะไปเนี่ยไม่ควรจะมาอยู่จุดนี้เลยนะครับว่าจะไปนั่งบริเวณใกล้กับรางรถไฟอันตรายแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องตรวจสอบให้ละเอียดชัดเจนว่าสาเหตุการเสียชีวิตนั้นมาจากเรื่องอะไรกันแน่นะครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ